สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีวันนี้อากาศหนาวนิดนึงนะฮะ หมอกลงเยอะหน่อย <laughs> ก็ถ่ายรูปได้นะครับเต็มที่เลยแต่ว่าขอไม่จับม้าลายไม่ป้อนม้าลาย เดี๋ยวม้าลายจะกัดนิ้ว เขาไม่ได้ดุอะไรแต่แค่เขามีฟันหน้าบนและล่างบางทีเรายื่นนิ้วไปเขาเรียกว่าแครอท
เอาซ่อนไว้นะ
นะ <laughs> แครอทเรา โดนกัดได้แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นไม่มีอะไร แล้วก็พ่วงหน้าพ่วงหลังนะไปพร้อมกัน แต่ถ้าสิงโตมาเราจะไปพ่วงหลังก่อน <laughs> ตอน จุดเริ่มเหมือนกันตอนจบไม่เหมือนกันนะ ขวามือ ตัวแรกนี่ชื่อว่า
เลียงผา
กวางผานะครับกวางผาเป็นสัตว์ป่าหายากของประเทศไทยครับผม
อ๋อ ไปไหน
นั่งห้อยขาเนี่ย2ตัว3ตัวดูดีๆนะสีมันกลมกลืนกับธรรมชาตินะ ใช่ใช่ข้างหน้านี่เลย
อ๋อ
เนี่ยพอเห็นก็อ๋อกันหมดแล้วนะไปมองอยู่บนยอดอะไรไม่รู้กันจริงๆมันอยู่เนี่ยนะ
อ๋อเห็นไหมมีสามตัวเห็นไหมโมเดล
เป็นสัตว์ที่ไม่ขี้อายแต่ขี้กลัว
โอ้โหสามตัวเห็นไหม
นะเจอปุ๊บมาโชว์ตัวสักแป๊บหนี
มันกลืนมากเลยเห็นไหม
นี่คือสัตว์ป่าสงวน1 ใน 20 สายพันธุ์ของประเทศไทยเชียงใหม่เป็นจุดที่ดูเจ้าพวกนี้ได้เยอะมากนะทั้งในสวนสัตว์แล้วก็ในธรรมชาติ
มันดูไม่เห็นเลยไม่มอง
อันนี้เลียงผาตัวต่อมา อันนี้เนี่ยสัตว์ป่าหายาก ใช่ใช่หัวเลียงผานะทำน้ำมันนะ ตอนนี้ก็โดนเอาไปทำน้ำมันแล้วฮะนะครับเหลือแต่หน้าผาครับ ร้อนเลยร้อนเลยมันร้อนนะมันร้อนมันเลยหลบ ตัวที่3อยู่มุมฮะเห็นไหม ตัวนี้สวยมากตรงนั้นไม่ได้นั่งบนพรมนะอันนั้นคือขนคอครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้โมเดล
ขนคอขนขานะทำให้เขาสวยมากนั่นคือแกะบาบารีแกะสวยงามจากแอฟริกาเหนือนะครับพบได้ทางอัลจีเรียตุนิเซียซูดานอียิปต์โมร็อกโกเป็นต้นนะฮะกระโดดเก่งวิ่งไวบนหน้าผา ผมอยากได้ skill เจ้าตัวนี้มากนะครับ โอเคอู้แล้ววันนี้โชคดีปกติอากาศขนาดนี้เราจะไม่ได้เห็นไบซันนะเพราะมันร้อนเกิน แต่วันนี้พิเศษครับพวกเราโชคดีมากใช่ครับ American bison หรือว่า
ไบซัน
American buffalo นะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนืออันนี้ครับผมนั่งตากแดดโชว์ให้เห็นเลยว่าที่นี่เลี้ยงไบซันได้ครับ นะแต่ตอนนี้ขอเป็นหมาเลยนะฮะ ร้อน แต่เขาปรับตัวได้นะไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยเนื่องจากต้องมีตัวช่วยต้องมีแอร์มีน้ำมี
ไม่อะไรหรอกหน้าหนาว
ทำให้เขาอยู่ได้สบายนะครับแล้วก็เราก็ได้ลูกมาด้วยนะสามตัวนะตอนนี้ นั่งธรรมดามันไม่มันนะมันต้องสั่นสะเทือนนิดหน่อย
อืมอะไรเอ่ย
แล้วก็มานะครับ
ระวังโทรศัพท์นะโทรศัพท์พี่โมเดลอยู่ไหน
มีอาหารขายแต่ว่าวันนี้
ระวังโทรศัพท์นะ
อาจจะ ยังไม่ได้เริ่มนะเราก็ยังไม่ได้ป้อนเขาแต่ไม่เป็นไรแค่ยื่นนิ้วแค่นี้ก็เข้า สัตว์เหมือนมนุษย์นะครับ ถ้าร้อนมันก็จะไปนั่งหลบแดดหน่อยเนาะถ้าเขาไม่เข้าก็ต้องขออภัย มี3สายพันธุ์ครับบรูซ่าชิกะเนื้อทราย เนื้อทรายจะเตี้ยล่ำที่สุด อุ้ยมีลูกมันด้วย
เยอะเลยเดี๋ยว
ส่วนกวางที่หล่อๆสวยๆนี่คือกวางจากญี่ปุ่นนะชื่อว่าชิกะจากเมืองนาราหรือนาระนั่นเอง นาระนะ ก็เจ้ากวางชนิดนี้สำคัญอย่างคือในญี่ปุ่นมีอยู่ยุคหนึ่งอะนะเขาถือว่ากวางนี่คือเทพเจ้าใครฆ่ากวางคนนั้นจะถูกประหาร แต่ตอนนี้ลดระดับลงมาเหลือสัตว์ประจำชาตินะส่วนด้านในกรงนั้นคือเก้ง เก้งจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า barking deer bark ที่แปลว่าเห่า เพราะอะไรเคยได้ยินเก้งโคร่งไหม นี่เสียงเก้งเวลาเข้าป่าไปนะเขาก็เลย barking deer หรือว่า เจ้ากวางเห่า ถัดมาครับผมตอนนี้เราเข้ามาโซนเอเชียใต้กันบ้าง
โมเดิร์นโมเดิร์นเอามือคล้องเอาสาย
เราเห็นกวางเห็นไบซันมาแล้วเมื่อกี้อเมริกันไบซันใช่ไหม
คล้องมือไว้นะมันจะไม่ตก
อันนี้ก่อนไฮยีน่าลายแถบ
อ่า
อันนี้มันจะหลับกลางวันครับ ตื่นกลางคืน ตัวนี้ตื่นทุกวันคือ 6:30 สายพันธุ์นี้สวยสุดในตระกูลไฮยีน่านะไม่ดุ
กระทิง กระทิง เออเนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้อยู่เป็นฝูง อยู่ค่อนข้างสันโดษใกล้แหล่งน้ำในแอฟริกาทางตอนเหนือเนาะ
ไฮยีน่า สัตว์นักล่าเหมือนกันนะ
ใช้ชีวิตชิวๆง่ายๆนะครับ ไฮยีน่าลายแถบมันจะมีทั้ง2โซนเลยนะแต่เขาหลับทั้ง2 โซนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันตื่นกลางคืน
เหมือนมันกินเนื้อนะโมเดล
และตัวต่อมาเมื่อกี้อเมริกันไบซันอันนี้อินเดียนไบซันละ นี่คือวัวป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะพบมากที่ประเทศอินเดียเนาะคนอินเดียจะเรียกว่าเกา
สวยด้วยนะเนี่ย
หรือว่ากอ หรือว่า กัวก็ได้เรียกได้หมดเลยนะครับ เกากอกัว สำหรับวัวป่าขนาดใหญ่ที่สุดตัวจะดำมันมีกล้าม นะเหมือนทาน้ำมันมวยไหม จริงก็คือน้ำมันติดที่ตัวเขานะป้องกันพวกแมลงได้ใครที่เล่นกล้ามแล้วก็ กินไก่กินเวกล้ามไม่ขึ้นลองเปลี่ยนเป็นหญ้าวันละ50 โลดู กินปุ๊บแน่นปัก นะแต่ผมลองแล้วขมงานเลย อันนี้มาจากอินเดียเหมือนกันนะครับ นิลกายโอ้ยลูกมันน่ารักมาก นะอันนั้นคุณพ่อ คุณพ่อจะสีไม่เหมือนคุณแม่อุ้ยหูสุดยอดเลยนิลกายครับผม เขาจะเป็นเม็ดๆสัตว์เนี่ยบ่งบอกอายุได้นะครับนะ ก็คือว่า ถ้าเขาเหลวเมื่อไหร่แสดงว่าเขาค่อนข้างจะป่วยแต่ถ้าเป็นก้อนเนื้อปกติมีชีวิตดีมากแล้วก็ดูของเราในสัตว์อ้วนทุกตัว
ก็ได้เห็นไหม เนี่ยอันนี้ลูกมัน ฮะ ทำไมอ่ะ
นะบางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่แค่สัตว์แล้วไกด์ด้วยอันนั้นก็ไม่รู้ <laughs> ก็กินเยอะกันทั้งคู่ นี่ตัวผู้ นี่กายจริงๆออกเสียงว่านี่ระกายนะเป็นภาษาฮินดูแปลว่าวัวสีน้ำเงินคือมันคล้ายวัวนะ ตัวเทาๆดำๆเรียกว่าสีน้ำเงินในภาษาสัตว์ มาถึงออสเตรเลียเราจะไปดูสัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียกันนั่นคือนกอีมูแล้วก็แคนการูจิงโจ้ ตอนนี้ข่าวดีมีลูกในกระเป๋าหน้าท้องด้วย
แองการู
แต่ตอนนี้นอนเซ็กซี่ตรงนี้มาลุ้นกันจะมีลูกไหม
ไอ้
นี่จริงๆตัวนี้มีลูกเนี่ยกระโดดเนี่ยกระโดด
นกกระจอกเทศโมเดลนี่จิงโจ้นี่กัน
ทางขวาเนี่ย จริงๆของเราก็คือจิงโจ้แดงนะแต่ว่า
เห็นไหมเห็นจิงโจ้ยัง
มันใหญ่สุดในออสเตรเลียแต่ของเรามันตัวเล็กเพราะว่าเรามาไซส์เล็ก เพราะอะไรจิงโจ้แดงมันตัว 180 เซนนะครับ
ไม่ไปออสเตรเลียก็เห็นจิงโจ้
นะตัวใหญ่มาก เราก็เลยต้อง safety first ไว้ก่อน
นกกระจอกเทศ
และนี่ครับ เซ็กซี่มากทำตาปรือพร้อม
โอ้โมเดล
ทำไมตามันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าจิงโจ้ตื่นตัวกลางคืนนะตอนเย็น นะตามันจะโตหน่อย แต่อีมูเนี่ยมันตื่นกลางวันหลับกลางคืนเหมือนนกกระจอกเทศถ้าอีมูมากลางคืนนะมันจะหมอบที่พื้นเลยแล้วเวลามันหลับมันจะพับคอไปด้านหลังทำให้มันกลายเป็นก้อนหิน
โอ้อีมูอะเนาะ โอ้เยอะเลย
นะนั่นมีลูกนะแต่ว่าลูกมันน่าจะหลบข้างใน จริงๆเราก็มีอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็ทีเด็ดคาสโซวารีนกที่ดุที่สุดในโลก เป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกันไดโนเสาร์มากนะ สวยมากนะครับ โอ้แต่ตอนนี้ฮะอันนี้คือสภาพคนไปนิมมานมาเมื่อคืนนะฮะ ดึกไปนิดนึงฮะ warm up หน้ายังไม่ตื่นเลยนะซัดไปเยอะ แต่อย่างที่บอกมันตื่นเย็นๆนะตัวจะสวย
จิงโจ้มีเยอะเลย
ถ้าสังเกตดีๆตรงที่จิงโจ้นอนมันจะเป็นเหมือนหลุมตื้นๆกว้างๆเพราะอะไร
อยู่ในกรงดิลูกเขาไม่ปล่อยหรอกเอ้ยมาเขมือบเรา
จิงโจ้มันตื่นกลางคืนแล้วมันไม่ชอบอากาศร้อนมันก็จะขุด ผิวดินลงมาเพื่อให้เกิดความเย็น นะมันก็ไปนอนอยู่นั้นนะ เปิดประตูจูราสสิกพาร์คหน่อย ใช่ครับผมกันพวกนกกระจอกนกอีมู จิงโจ้ถ้ามันหลุดปุ๊บนี่ฮาเลยนะฮะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ทันนะฮะ แต่หลักๆแล้วถ้าเป็นสวนสัตว์อ่ะนกอาจจะหลุดไปแต่ สุดท้ายเขาก็จะกลับมาเพราะว่าเราเลี้ยงเขาเรา take care เขาที่นี่นะ แต่อันนี้เราก็ไม่อยากให้เขาไปไหน ก็กันไว้นิดนึง โอเคมาไปกันต่อนะครับบริเวณนึงเนี่ยก็จริงๆก็เป็นป่าจริงๆนะป่าเชิงเขาแต่ว่าเราจะต้องทำการปลูกต้นไม้เพิ่มหน่อยเช่นต้นไทร เพื่ออะไรนะ กักน้ำเนอะเพื่อความชุ่มชื่นแล้วก็ที่สำคัญต้นไทรจะมีลูกไทรอยู่ นกก็จะบินมากินใช่ช่วงที่เขาหนีหนาวมาที่นี่นกเยอะมาก นะแล้วก็อาหารเป็นอย่างดี มาถึงตัวที่คนไทยชอบที่สุดถ่ายรูปตัวนี้ส่งเข้าไลน์ไหนกรุ๊ปนั้นแตกทุกกรุ๊ป แท้แด แรดขาวแรดสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่อันนี้เป็นแรดขาวใต้ไม่ใช่แรดขาวเหนือเพราะแรดขาวเหนือสูญพันธุ์แน่นอนนะครับเหลือ2ตัวสุดท้ายในโลกแล้วเป็นตัวเมียทั้งคู่เนาะ
ตัวใหญ่มากเลย
อันนี้เป็น Southern Black Rhino นะครับ
โด
White Rhino ดูง่ายมากปากมันจะเป็นเส้นตรงปากมันจะกว้าง นะไม่ได้เหมือนเจ้า Black Rhino หรือว่าแรดสายพันธุ์อื่นนะครับถ้าอยู่ตัวเดียวเรียกแรดถ้าอยู่2ตัวเรียกแรด
มันร้อนเนอะ
<laughs> คูณ2นะ อันนี้ก็พี่ฮอนนะฮะ อ๋อคนละตัวครับ
ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ขายาว
เป็นแฟนกัน น้องกอย่ากับพี่ฮอน แต่ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหา หันหลังให้กันทั้ง